ดีค่ะลุงอ้น
สวัสดีครับผม
จมหยังก็ค่ะได้ได้ได้ยินแบบว่าว่ากวางเฮียบ่ค่ะ
กวางเฮีย น้ำหาน กวางเฮีย
กวางน้อยบ่ค่ะ
ออกลูกใหม่ตัว
ออกลูกไม้มือมือมือก้อนมือว่าน
หมู่ว่าน
มือว่าน
น้ำหามัน โอ้ยมันมุดออกแล้ว
เห็นละไปคะ
เห็นล่ะเห็นล่ะโอ้ไปรี่อยู่โห
โอ้เขาไปทายได้อขออนุญาตด้วยค่ะเด้อ
ว่าจะใส่เหรอครับนี่
มาตะบัวขาวบ้านเฮานี่จ้า
โอ้
บัวขาวอำเภอกุฉินารายณ์ตำบลบัวขาว
ผมเคยเห็นกวางบ่
จังหวัดกาฬสินธุ์
นี่
เคยเห็นกวางอยู่คิดฮอดกสิมาเบิ่งไหมค่ะมื้อนี้ว่าได้เบิ่งแต่วันที่ยี่สิบสองพุ่น จากสิบเก้าเพิ่มมาเป็นยี่สิบเอ็ดโตแล้วเด้ค่ะพี่น้องค่ะ ยี่สิบเอ็ดตัว
นับครบอยู่บ่
สองตัวหลังเป็นตัวเมียจ้า จ้าเอ๋เอ้ยถ่ากินตอเปาะแปะแปะ
นับก็นั้นครบบ่
ขออนุญาตเช็คสต็อกกันนะจ้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองห่วย นับแนวใดคือหอดยี่สิบสองเนาะบาทนี่
เออหลานเท่าไหร่
มันต้องยี่สิบเอ็ดบ่แมนบ่
นับเดือนละ
พี่น้องเอาใหม่ก่อนเด้อค่ะอีกจักรอบหนึ่งสอง รอบรอบนี้ได้ยี่สิบบาทเนี่ย
สินับบ่พ่อละ ใกล้ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว
จ้าเอ จ้าเอสองตัวหลังเป็นตัวแม่พี่น้องค่ะเบิ่งตะสร้างบอจ้า สามตัวเขาไล่เลี้ยงกันค่ะเขาออกไล่ไล่กัน อืมตะสร้างค่ะ
ออกไปสามมือนี่แล้วเนาะ
ตะสร้างค่ะตะสร้างค่ะ เบิ่ง อัน โตน้อยนั่นน้องโอปอจ้าวันที่ยี่สิบหกกันยานี่ เอ้ยเถ่าน้อยๆก็มูนี่ลีเจนบ่
เออ
เนี่ยออกก้อนมูเนี่ยลีเจนโตที่สิบเก้าเนี่ย น้อยบักเถิกบัดนี้น้องโอปอค่ะ น้องโอปอปอ น้องโอปอเป็นลูกแม่ ใหญ่เนาะค่ะ น้องโอปอได้หนึ่งสัปดาห์พอดี ออกวันที่ยี่สิบหกกันยา ไอตัวเล็กนี่ชื่อตัวเล็กสุดน้องต้นข้าวนะคะ อ้า ตาสั่งค่ะ ต้นตัวแม่อีกจ้า มาอัปเดตกวางให้ให้เบิ่งครับมื้อนี้เพราะว่า เพิ่นออกเพิ่มมาสองตัวตัวแม่ทั้งสองเนาะจ้าน้องโอปอออกมาวันที่ ยี่สิบหกกันยาแล้วก็ น้องต้นข้าวตาสั่งค่ะพี่น้อง <laughs> ต้นข้าวออกเมื่อวันที่สองตุลาได้หนึ่งวันเต็มนะคะ หนึ่งวันเต็ม เนี่ยเอื่อยเพิ่นสามสี่เดือน
ตัดหญ้าแซ่บให้
อ่าอินดี้อินดี้เขาหักข้างหนึ่งค่ะพี่น้องโอ้ยบอแมนเอพิวเว้าผิดขอโทษค่ะ เอพิวเขาข้างซ้ายหัก เห็นว่าพี่น้อง <laughs> เออ เขาหัก เป็นไงแม่ไม่ได้มาหลายวันตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองกันยายนนะคะพี่น้องค่ะ นะ นะ
ครบอยู่บ่
นะ พ่ออินดี้นี่เขาได้กี่วันแล้วมันหล่นวันไหนวะ
ครบอยู่บ่
ฮะครบ เขาอินดี้งามงาม
งามเลย
น่าจะหล่นได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว เขา เขาอินดี้เขาพอพันธุ์ค่ะพี่น้องค่ะ อะเออะเอ สุขภาพแข็งแรงดี อยากย่ายเยอะเหมือนเดิมนะคะไม่ได้มา
นราธิวาสแนะนำให้เอาแถวภาคใต้ละ
พี่น้องค่ะนราธิวาสนราธิวาสถามมานะคะ ถามมาว่า แนะนำว่าให้ให้เอาใกล้ๆฟาร์มใกล้ๆนราธิวาสดีกว่านะคะทางภาคใต้ก็มีหลายฟาร์มนะคะ ทางภาคใต้ก็มีหลายฟาร์ม จ้า
แข็งแรงทุกตัว
แข็งแรงทุกตัวค่ะ ไอ คลิปก่อนนั่นเฮาว่า กวางน้องอะตอมนั่นล่ะค่ะเพิ่นคลอด ที่เฮาว่าแม่กวางใกล้คลอดนั่นล่ะค่ะ นะคะ ออกลูกมาเป็นน้อง ต้นข้าวนะพอเพิ่นมัก นักร้องน้องต้นข้าวนะเพิ่นเลยเอามาตั้งชื่อลูกสาวนะคะ น้องต้นข้าวไปไหนล่ะไอตัวเล็ก
เป็นบ่
อิ้วอิ้วอิ้วมันมันไล่เลี่ยกันค่ะพี่น้องค่ะจักโตใดเป็นโตใดมันออกไล่กันสามโตน้องรีเจน น้องรีเจนออกดี สิบห้ากันยาน้องโอปอออกวันที่ยี่สิบหกกันยาแล้วก็น้องต้นเขาออกวันที่สองตุลา ตูทอๆกันเออนี่เด้ ว้าย ทองไข่อ่องปองอีกแค่นี้ พี่น้องค่ะเดี๋ยวมันก็คงออกออกมาอีกนะคะตอนนี้ปีหกแปดเขาเขาก็ได้แปดโตนะคะ ปีหกแปดพุ่นนะ แม่เพิ่นเลี้ยเอาลูกตะสั่งค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดยังไม่ได้กดติดตามรบกวนฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> น่ารักเงาโอ้ มีดบาดมือจ้ะ ไม่ใช่มีดหรอกค่ะหมาหน่อยกัดลืมหมาหน่อยเอาให้อาหารเพิ่นบัดนี้เพิ่นแย่งกระโดดสวนมา เขาเลิกเลยจ้านิ้วก็ได้ นี่นี่ น่ารักแท้พี่น้อง พี่น้องที่เพิ่นเลี้ยงอยู่แล้วนี่เพิ่นสิรู้นะจ้า อืมหอมกลิ่นเด็กใหม่ หอมกลิ่นเด็กใหม่แท้ เห็นนะ เห็นนะ หอมกลิ่นจังเลยเด็กๆเด็กๆเอ้ย เด็กๆ <laughs> น่ารักมาก ตอนนี้เขาก็มีเด็กหน่อยอยู่ แม่พันสิบสามพอพันหนึ่ง พอพันสองเนาะค่ะเด็กหน่อยหกโตรวมเป็นยี่สิบเอ็ดโต เออ เด็ก หกตัวก็จะมีผู้หญิงสอง ผู้หญิงสองผู้ชายสี่นะคะ พี่น้องค่ะอย่าไปคิดอย่างหลายเด้อค่ะ บางคนเห็นเอิญ เอิญกวางเป็นคนคนนี่อย่างสิเพิ่นกะว่าตัวไม่ใช่ตัวหรอกเหรออยู่นี่กะเอิญเป็นสิละจ้ะเพศเมียก็ตัว ก็ผู้หญิงเพศผู้ก็เด็กผู้ชาย แต่สั่งค่ะ ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สุขภาพแข็งแรงทุกตัวนะคะพบพอกันใหม่ค่ะในคลิป ช็อตนะคะ สวัสดีค่ะ